สวัสดีครับ ผมทิติพงศ์นะครับ เรียกว่าเซินก็ได้ เป็น Co-founder ของ Bangkok Wedding Studio นะครับ Bangkok Wedding Studio นะครับบริการเกี่ยวกับการเตรียมงานแต่งงานครบวงจรเลย เริ่มตั้งแต่ภาพ Pre-Wedding นะครับถ่ายทำ Presentation เช่าชุดวันงาน ชุดหมั้น ชุดไทย ชุดแต่งงานนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพวันจริง ถ่ายวิดีโอวันจริง ช่างแต่งหน้าทำผมวันจริง เช่าชุดต่างๆ คือเรียกว่าเกือบครบวงจรสำหรับการจัดงานแต่งงานเลย ปัจจุบันเรามีทั้งหมด สาม สาขานะครับ มีทีมงานในบริษัทเนี่ยประมาณ สี่สิบ กว่าคน คือในการที่เราจะต้องดูแลลูกค้า หนึ่ง คู่เนี่ย ต้องส่งต่องานหลายขั้นตอนนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบบริการไปให้ถึงมือลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความพอใจสูงสุด ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำงานกันหลากหลายโปรแกรมมาก เริ่มตั้งแต่การออกบิลไปออกบิลขายกันที่โปรแกรมบัญชีนะครับ แล้วก็ไปลงคิวกันบนปฏิทินของ Google แล้วพอทำงานกันเสร็จก็มาลงบันทึกการทำงานกันใน Excel ดังนั้นเวลาสิ้นเดือนทีเนี่ยมันจะต้องรวมจากหลายแพลตฟอร์ม รวมข้อมูลทุกอย่างมาเพื่อมาสรุปยอดคิดเงินคิดรายได้คิดอะไรต่ออะไร แล้วยิ่งไปกว่านั้น มันต้องตรวจสอบทุกแพลตฟอร์มทุกอย่าง Excel ตรงกับบิลขายไหมบิลขายตรงกับปฏิทินไหมทุกอย่างมันต้องเชื่อมโยงกันหมด กินเวลานานมาก ถามว่าผมรู้จัก Odoo ได้ยังไง มีอยู่วันหนึ่งนะครับ เพื่อนผมจะแต่งงาน เพื่อนคนนี้เนี่ย เป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันนำเข้าเครื่องครัวญี่ปุ่นมาขายในไทย เขาจะแต่งงานเขาก็เลยมาหาผม แล้วก็พูดคุยกัน เขาก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยทำไมไม่ลองใช้ Odoo ดู มันช่วยแก้ปัญหาในธุรกิจแก้ปัญหาอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็ใช้อยู่ ครั้งแรกที่ผมเห็น Odoo เลยเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่า User Interface เนี่ยไม่ friendly เลย คือขนาดตัวเรายังไม่ friendly ลูกน้องเราคงไม่ friendly แน่ ๆ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอีก ค่าติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ ค่าเช่า ค่า maintenance ค่าพัฒนาระบบ Odoo ขึ้นมาให้ใช้จ่าย คือรู้สึกว่า ค่าใช้จ่ายมันเต็มไปหมดเลย น่าจะสู้ไม่ไหว ไม่เอาดีกว่า แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยก็ย้ำตลอดว่าแบบควรต้องมี ERP ลองเปิดใจลองศึกษาดูชีวิตในการทำงานจะเปลี่ยนไปเลย นะผมก็เลยเออลองดูถ้าอย่างนั้นนะครับ จากนั้นกลับมาผมก็เลย หาเวลาเข้าไปในเว็บ odoo ดอท คอม เนี่ยแล้วเข้าไปศึกษาดูข้อมูลว่าเอ๊ะมันมีแอปอะไรบ้างช่วยงานยังไงแบบไหนมีเรื่องอะไรต่ออะไรบ้าง แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็มีคลิป YouTube สอน แอปต่างๆ โปรแกรมต่างๆเนี่ยผมก็ไล่ดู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 เรียนรู้ไปเรื่อยๆ มีปัญหามีคำถามอะไรเนี่ยเขาก็มีทีม support คอยคอยถามคอยตอบคอยดูแลคอยช่วยเหลือ สุดท้ายผมก็set up Odoo ขึ้นมาได้ในบริษัทของผม และเราก็เริ่มใช้ Odoo ในการทำธุรกิจของเรา หลังจากบริษัทผมมี Odoo เนี่ยปัญหาเดิมๆที่เคยคิดว่ามันยากเนี่ยมันก็แก้ได้ง่ายขึ้นเยอะมาก ทุกวันนี้ที่เราทำเนี่ยเราเปลี่ยน flow ใหม่เซลล์เนี่ยขายสินค้าเสร็จปุ๊บขายบริการเสร็จขึ้นปุ๊บเนี่ยออกบิล พอออกบิลเสร็จปุ๊บบิลจะถูกลิงก์ขึ้นไปบนปฏิทินเลย แล้วช่างเนี่ยก็จะเข้ามาดูในปฏิทินว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเขามีงานที่ต้อง service ลูกค้าแบบไหนยังไงบ้าง ช่างแต่ละฝ่ายมาดู service ว่าลูกค้าเจ้านี้จะต้อง service แบบไหนยังไง รับงานต่อคือ process งานมันจะมีอยู่หลังบ้านเป็นขั้นเป็นตอนหมด แล้วก็บันทึกไว้ไม่ตกหล่น คือข้อมูลมันเชื่อมโยงกันหมด มันเลยทำให้ผมเนี่ยทำงานง่ายมาก เราสามารถที่จะขอ feedback จากลูกค้าว่า happy ไหม คนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรต่ออะไร feedback กันมาหมด ผมสามารถที่จะจัดการงานเรื่องเช่าชุดเนี่ยง่ายขึ้นเยอะมาก เราสามารถดูข้ามสาขากันได้ว่า ลูกค้ามาเปิดบิลที่สาขานี้อยากเช่าชุดอีกสาขาหนึ่งเราสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนสต็อกทำอะไรกันเนี่ยง่ายขึ้นเยอะมาก สิ้นเดือนทีเราก็มาดู report ได้ด้วยว่าชุดแบบไหนกำลังเป็นที่นิยม ไซส์ไหนที่ลูกค้าเราเข้ามาเยอะสุด คือมันเหมือนเป็นคลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะหยิบเอาอะไรมาต่อยอดมาทำเพื่อให้เกิดการพัฒนาในธุรกิจของเราต่อในอนาคต และมันใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์มาก ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี MacBook มือถือ แท็บเล็ต มีแอปสำหรับ iOS มีสำหรับ Android ซึ่งก็คือครบเลยคือไม่ต้องอยู่ที่ออฟฟิศสามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้เช็คบิล เช็คยอดขาย เช็คการทำงานหลังบ้านว่าแต่ละคนเนี่ย flow งานถึงไหนถึงไหนแล้ว สะดวกมากๆ ผมคิดว่าเจ้าของธุรกิจทุกคนเนี่ยไม่หยุดอยู่กับที่อยู่แล้ว พัฒนาธุรกิจให้โตขึ้นเรื่อยๆ ตามกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก ผมเป็นคนหนึ่งที่พยายามปรับเปลี่ยนธุรกิจตลอดตลอด ยี่สิบ กว่าปีมาเนี้ยเราปรับตลอดเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของคนรุ่นใหม่ๆ ยุคใหม่ๆ ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราปรับตัวตามโลกได้ทัน ก็คือเครื่องมือ ระบบที่ดี ระบบที่เชื่อถือได้ ไว้ใจได้ ระบบที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนตามความต้องการของเราที่มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตามกระแสโลก แล้วผมคิดว่า Odoo คือเครื่องมือที่ดีนะครับ